เหมือนจะกินแล้วนะครับ นั่นกินแล้วครับผม ดึงไปแล้วครับ นี่ ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ผมจะใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวยากนะน้องเหมือน มีกิ่งไม้ครับ โอ้กินแล้วพี่น้อง ว้ากัดขามือเลยครับ โอ้ ลาไปแล้วพี่น้องลาไปแล้ว โอ้โห สุดจัดครับผม โอ้ย ตกใจครับผมไม่รู้ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้สวยอยู่พี่น้อง โอ้ตัวสวยตัวสวย โอ้เหลืองกระหลามเลยครับ จุงกระอเมมังพงกลุ่มนี้ครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ก็มาหาปลาไหลเช่นเคยนะครับผม มาหมายคลองอีกแล้วนะครับ ชอบหมายคลอง มันมันมันการันตีว่าเขาไม่ห่วงนะครับผมเพราะว่าเป็นคลองธรรมชาตินะครับก็มาอีกคลองหนึ่งเป็นคลองที่ผมไม่เคยมาไม่เคยมาหามิมไม่เคยมาหาปลาไหลไม่เคยมาอะไรแถวนี้เลยครับไม่เคยแวะมาขี่ผ่านมาก็มีซอยแวะเข้ามาก็ลองลองอันนี้เข้ามาดูครับ ก็มีรอยแหวกหาอยู่เยอะพอสมควรครับผมแต่ว่าหมายนี้มันมันยากตรงที่ว่า ดินมันอ่อนครับผม ดินอ่อนทีนี้เวลาเปิดรูไปเนี่ยเปิดดูเจอหญ้าเจออะไรเจอกิ่งไม้เนี่ยรูหายเลยพี่น้องดินมันอ่อนเพราะเราแหย่ไปทางไหนก็ได้เราตามหารูรูต่อไปเออ รูที่มันแทงลึกต่อไปหาไม่เจอครับผมมันหายดินมันบางหายครับผมนี่ก็มาเจอรูหนึ่งใส่ไปปุ๊บตะกี้นี่กินเลยครับผมกะว่าจะไปเปิดคลิปตรงนู้นหมายตรงนู้นดูสวยดีกว่าครับแต่พอมันมีหญ้ามันมีทางให้หาดูมันไม่ค่อยมีใบไม้นะ พอดีหย่อนไปปุ๊บกินเลยพี่น้องเดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะพี่น้อง ดึงแล้วก็หยุดครับ คายหรือเปล่าพี่น้อง อาจจะหลุดเหยื่ออาจจะหมดครับ ลักษณะนี้เหยื่ออาจจะหมดครับผม เอา ตึงอยู่นะพี่น้องเอ้ายังไงวะ ลองกระชากดูครับ เฮ้ย เหยื่อหมดติดรากไม้ครับ <laughs> จะใส่ใหม่ครับผม เอาเหยื่อเนื้อไก่กับเนื้อหมูมานะครับ เนื้อหมูแดงหมด ผมผสมกะปิเข้าไปด้วยครับทุกคน กลิ่นมันจะหอมๆเหม็นนิดนึงครับ เนื้อหมูมันนานแล้วนะพี่น้องมัน มันไม่ค่อยเหนียวเลยครับ ผม เปลี่ยนเบ็ดมาแล้วนะครับเป็นเบ็ดเบอร์ เบอร์สามตาระฆังนะครับผม เหมือนจะกินแล้วนะครับ อ่ะกินแล้วครับผม ดึงไปแล้วครับ นี่ ดึงไปแล้วดึงไปแล้วอ่า นี่ครับ ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว สุดยอดครับผม นึกความนี้จะหลุดอีกหรือเปล่า กลับแล้วถึงกลับแล้ว เอาละ เดี๋ยวจะวัดสวนเลยนะครับผม เอาวัดเรียบร้อยครับ วัดเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอเช็คกล้องแป๊บนึงครับ ขอให้ติดนะครับ ดินอ่อนอยู่นะ ดินอ่อนอยู่ครับผม โอ้โห แต่ไม่ประมาทครับเดี๋ยวเดี๋ยว เคยเชือกขาดมาแล้วแบบนี้ครับ ไม้แทงครับ นี่ ไม้แทงมาแล้วครับผม โอ้ยโดนกล้องโดนกล้อง โอ้ย โอ้โหมันสู้นะพี่น้อง เอามาแล้วครับผม โอ้เต้นสวยอยู่พี่น้อง เอาละ ใช้ได้ครับผมนี่ครับใช้สวยครับ เอาละมาแล้วเต็มเลยครับผม อือกว่าจะได้ <laughs> โอเคครับผมเจอรูที่สองครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะพากันหย่อนนะครับมันรูมันโผล่ขึ้นมาครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะเลี่ยมๆนะพี่น้องนี่ รูมันโผล่ขึ้นมาผมก็ตามตามลงไปครับ เดี๋ยวจะหย่อน โอ้เหยื่อเอาเนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่คลุกกะปิปลาไหลกินดีมากครับผม กินมันหอมครับ หอมบวกมันเหม็นครับ เอาละ เห็นไปแล้วน้อง โอเค อ่ะโอเคครับเจออีรูนึงอยู่ตรงนี้ครับผม มันดูกันว่ามันจะกินเร็วขนาดไหนครับเหยื่อหมักของเรานะครับผม อือหือมีกลิ่นนะครับ ส่งกลิ่นหอมเลยครับผม เย่แล้วนะครับผม เย่ได้แค่นี้ครับ ตอนผมเอานิ้วจิ้มน้ำเนี่ยคือมี มีน้ำพุ่งออกมาอยู่นะฮะ จะกินไหมจะกินเร็วแค่ไหนครับ เดี๋ยวขอ ช่วงรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอ เปิดรูแป๊บหนึ่งครับหาหาเผื่อเจอรูอีกครับ โอเคครับผม ผมมาเจออีกรูหนึ่งครับนี่ทางเข้าโหเหลี่ยมปัดเลยน้อง แต่ตะกี้นี้น้ำกระเพื่อมครับ นี่ฮะนี่ รูที่ใส่ตะกี้นี้ครับนี่ฮะ ไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่านะพี่น้องก็ เตรียมเหยื่อไว้แล้วนะฮะ ผมจะใส่ลงไปเลยครับ เหยื่อยากนะน้องเหมือน มีกิ่งไม้ครับ โอ้กินแล้วพี่น้องว้ากัดขามือเลยครับ โอ้ ลาไปแล้วพี่น้องลาไปแล้ว โอ้โห สุดจัดครับผม โอ้โหกัดขามือเลยครับ ผมว่าแล้วน้ำกระเพื่อมขึ้นมาครับ ไอตัวนี้ยังไม่ขยับนะครับ มันกินไปแล้วครับผม โอ้โหสดๆเรียวๆเลยครับ ขามือเลยครับผม ไม่ให้ดูครับลาบนะครับ จะตึงนะครับผม จะกระตุกเลยนะพี่น้อง เอาละตกเรียบร้อยครับ เอาละเรามาดูครับขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง โอ้โห นี่ครับผม โอ้ตึงครับผม อ่ะไม่แทง ปล่อยมาแล้วครับปล่อยมาแล้วครับ เฮ้ย ง่ายไว้ตัวนี้ ดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับ ปุ๊บปุ๊บมาแล้วครับผมโอ้ เล็กกว่าตัวแรกหน่อยนึงครับ นี่ครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม <coughs> ตัวที่สองครับ โอ้ใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยครับดุจริงๆครับพี่น้องอ่ะโอเคครับทุกคนครับ ผมมาดูหลังนี้กินแล้วนะครับผมสายตึงเปี้ยเลย ไปดูนะมันติดไหม โอ้ สายตึงเปี้ยเลยพี่น้อง กินโคตรดีพี่น้อง โอ้มาแล้วครับโอ้ แต่มีเล็กมาหน่อยแต่ก็ได้ครับผม ใส่กำลังกระดูกอ่อนครับกรุบกรอบกรุบกรอบ นี่ครับผม ไปแต้มที่สามครับ ทุกคนครับตอนที่ผมจะไปกู้อันที่สองเนี่ยผมแอบหย่อนเบ็ดไว้ครับผมใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยครับผม เป็นไง อนุภาพเนื้อหมัก <laughs> กินโคตรดีพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ เชือกตึงเป๊ะเลยครับผม ย่อนลงรูนิดเดียวเองครับ เอาละกระตุกเลยครับผม ดูว่าตัวใหญ่แค่ไหนหรือตัว เล็กยังไงครับผม เอาขึ้นมาละ โอ้ โอ้สู้ครับเท่ โอ้ตัวนี้สู้ครับ โอ้ดึงกลับดึงกลับ โอ้น้องดึงกลับครับ โอ้ สู้กลับครับ โอ้ โอ้มาแล้วครับผมโอ้ โอ้ใช้สวยพี่น้อง ผมพอตัวแรกนะครับ โอ้ โอ้มาแล้ว โอ้มาครับเท่พี่น้อง เส้นที่สี่ครับ <coughs> เอาละครับผม ตรงนี้ใส่สองอันนะครับผมกินแล้วอันหนึ่งครับผมฝั่งนู้นครับเชือกตึงครับรูสวยอยู่นะฮะ ดูว่าจะจะได้ตัวไหม โอ้สายตึงครับ ตึงมากพี่น้อง มาละมาละมาละ อย่าหลุดนะเอ้ยหลุดโอ้ไม่หลุดครับผม โอ้มาแล้วครับโอ้ตัวนี้ใช้สวยครับ ได้มาง่ายๆเลยพี่น้อง โอ้ไม่ต้องออกแรงดึงเยอะครับ เดี๋ยวครับผม โอ้โห นึกว่าจะหลุดซะแล้ว ที่หกครับผมมาแล้วครับ มาแล้ว ใส่ตั้งนานไม่กินครับผมใช้วิธี กระตุกเส้นกระตุกเชือกครับแล้วก็วิธีบางรูก็ต้องแย่ใหม่ครับ เฮ้ย อย่าลูดอย่างนั้นดิ ใจคอไปดีโอ้ตึงอยู่ครับผม เดี๋ยวหาไม้แทงก่อน ตึงอยู่ฮะ นี่ ตึงอยู่ตึงอยู่ โอ้หลุดครับผม โอ้ตุ่มพันครับ โอ้โหเสียดายครับผม นี่ อันนี้ผมใส่รูเก่าเขานะฮะ มีสองรู ลงน้ำฝั่งนี้เห็นน้ำพุ่งออกมา ผมก็ใส่ไว้แต่ว่าไม่กินครับผม แล้วก็มีรูลงไปในน้ำ นะครับ รอยเขาแหวกไว้แล้วนะพี่น้อง แล้วก็กินได้ด้วยครับผม นี่ เชือกอยู่นี่ครับมองไม่เห็นนะครับตึงเปี้ยเลยพี่น้องเดี๋ยวดูว่าอันนี้จะหลุดไหม ตอนนี้ค่ำแล้วด้วยครับ เวลากลับบ้านแล้ว โอ้มาแล้วครับ โอ้ นี่ตึงน่าจะอยู่ครับ โอ้กิ่งไม้เต็มเลยครับผม ไม้เพียบเลยฮะ โอ้ ผมเปิดก่อนพี่น้อง เปิดให้ไอ้ไม้มันแหวกก่อน โอ้ มีใบไม้ครับกิ่งไม้เต็มเลย โอ้นี่ครับ ไม่น่าหลุดครับผม ไม่น่าหลุดไม่น่าหลุด ประมาทไม่ได้ครับ ไม่กล้าดึงตึง เออ มายัง โอ้กิ่งไม้เยี่ยมครับ โอ้โห เออ ยังอีกครับ โอ้ โอ้ย ตกใจครับผมไม่รู้ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ครับ เอามาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้สวยจริงพี่น้อง โอ้ตัวสวยตัวสวย โอ้เหลืองหลามเลยครับ โอเค น่าจะไปได้นะ เดี๋ยวอันนี้ขึ้นไปก่อนครับ มาแล้ว ละ เตรียมต่อไปครับมาดูว่า กู้ต่อ กู้ไปเรื่อยๆพี่น้อง ที่ใส่ไว้ครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ เออเออนี่ใส่ครับโอ้นี่หย่อนหย่อนพี่น้อง เฮ้ยตึงว่ะ เดี๋ยวตั้งก่อนแป๊บนึงครับตึง ไม้อีกครับผม โอ้เหนื่อย โอ้โหแน่นตึกเลยครับ ต้องโกยอีกครับผม โอ้โห ใส่เอาตัวพันกับไม้ครับ โอ้ย เหนื่อย อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมตกเชือกขาดโอ้ย เฮ้ยเชือกอยู่เชือกอยู่ เฮ้ย โอ้ ขาดเลยพี่น้องโอ้ ปลาขาดครับ โอ้ แปลว่าเกาะปลาพี่น้อง สองแต้มครับหายไปสองแต้ม อ่ะอันนี้ก็กินครับผม โอ้เหยื่อหมูกินเหยื่อหมักด้วยนี่กินดีมากพี่น้อง ใส่รูไหนกินรูนั้นเลยครับ กินทุกคันเลยครับผม กิ่งไม้มันเยอะนะ กิ่งไม้เยอะมากเลยครับ โอ้อันนี้ขึ้นง่ายครับโอ้อันนี้สวยครับ โอ้ดูนิดเดียวเองพี่น้องดูไม่ใหญ่นะ ตัวสวยครับผม เอาละ อ่ะโอเคครับผม <laughs> มากู้วันนี้ ก็วันนี้ได้เจ็ดแต้มครับผม หย่อนไป กี่รูเก้ารูสิบรูครับ สิบรูก็ไอ้รูนั้นผมหย่อนหย่อนไปสองทางนะครับผม เห็นน้ำมันผุดขึ้นมาอีกผมเลยหย่อนอีกทางหนึ่งนะครับ ก็เป็นรูเดียวกันนั่นแหละนะครับหย่อนไปสิบรู กินเก้าครับได้มาเจ็ด สุดยอดครับผม เวอร์มาก <laughs> เหยื่อเอาเนื้อ เนื้อหมูนะครับเนื้อหมูและเนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นๆนะผมก็ไปคลุกเคล้าเข้ากะปิกะปิ ผมก็ไม่ได้คลุกเยอะนะนิดนึงนะครับผม พอให้มันมีกลิ่นครับผมขยำเบาๆนะเป็นงั้นเนื้อมันจะเละครับผม ก็เอามาใส่โอ้โหกินดีมากครับหย่อนเป็นกินหย่อนเป็นกินครับผม สุดยอดเหยื่อนี้ครับผมไปยังไงขออนุญาตกลับบ้านครับนี่ครับวันนี้เราแต้มของเราครับ นี่ครับ สุดยอดมากขออภัยนี่ครับ โอ้สนอมสนอมผมกลับบ้านครับผมเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไป สวัสดีครับ